สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเที่ยวประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ้ามื้อนี้วันหยุดไอ้ วันหยุดจ้ะหนูบ่ได้ไปทำงาน ไอ้ สิฮอดงานวันเกิดหนูวันที่ยี่สิบหกย่าย่าเฒ่ากับพ่อปู่จ้ะย่าเฒ่ากับพ่อปู่ไอ้พากันนั่นจองโรงแรมมาที่นี่ก็พากันไปเที่ยวประเทศฮอลแลนด์จ้ะ ประมาณ สองคืนจ้ะสามมื้อสองคืนจ้ะก็เลยพากันมากำลังเดินทางไปจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งหนูสิให้เบิ่งเตรียมข้าวของมาสำหรับเฮ็ดบาร์บีคิว จ้ะ ก็มีกระเป๋าเสื้อผงเสื้อผ้าก็มีกล่องนกกินก็ลังโฟมก็อยู่ข้างหลังจ้ะอันนี้ก็สิเป็นรถเข็นของย่าเฒ่าจ้ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นย่างบ่ค่อยแข็งแรงจ้ะเพิ่นเฒ่าแล้วจ้ะ นี่จ้ะ แฟนย่าเฒ่านั่งข้างหน้าจ้ะ <laughs> พ่อปู่ก็มาจ้ะ พ่อปู่อันนี้พ่อปู่นั่งอยู่ทางนี้จ้ะ พ่อปู่ อ่ะแล้วจ้ะตอนนี้กำลังเดินทางจ้ะก็สิฮอดแล้วล่ะเดี๋ยวเราก็ไปพ้อกันอีกเทื่อนึงนะจ้ะเด้อเดี๋ยวพ้อกันอีกเทื่อนึงอยู่ฮอลแลนด์จ้ะ อืมฮอดแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า ฮัลโหล ฮอดแล้วจ้าฮอดแล้วฮอดแล้ว
A ja nie jadę do to od rana.
คนหลายจ้า คนบักหลายเลย รถติดจ้ะ
neunhundertvierundsechzig.
รถติด นางน่ารักจ้ะนางน่ารัก เดี๋ยวนะจ้ะ
Nie, nie mam radia.
รอรอรอเขาแถวจ้ะรอเขาแถวเปิดประตูจ้ะ
Mam muzykę. To nie słyszę radia.
เดี๋ยวจะไม่พอกันข้างในอีกเทื่อนึงนะจ้ะเด้อ
Albo reklamy czy coś.
พี่น้อง ฮอดแล้วจ้า จอดรถไว้ข้างนอกขนของเข้ามาในเฮือนเนี่ยจ้ะ นี่เฮือนมันสิมีอยู่สามหลังโนเซเบิ่ง เบิ่งทางเพิ่นอันนั้นก็น่าสิเป็นอีกหลังหนึ่ง อันนี้ก็น่าสิเป็นหลังหนึ่งทางนี้ก็สิเป็นหน้าอีก หลังหนึ่งจ้ะแต่ว่าเฮาอยู่หลังนี่เฮาอยู่หลังนี้จ้ะ หลังเฮาสิตรงเข้าไปเนี่ย ไปเลย ซื้อเลขเด้อพี่น้องนี่นี่ เก้าหกสี่ เบิ่ง ข้างล่างข้างในจ้ะอันนี้ห้องยัง อันนี้ห้อง อ๋ออันนี้ห้องทำความสะอาด อันนี้ห้องน้ำเพราะเอาเจาะนี่ละจ้ะ
Chodzić.
Macieuszku mi trzy razy zahaczyło.
เพิ่นก็สิมีห้อง
Kamienie?
ห้องนั่งกินข้าวนี่จ้า
Przewrócisz, za
แล้วก็
Das ist nicht
อันนี้
runtergerechtfertigt.
ห้องนั่ง
Czas jak już
นั่งเล่น
dostaniesz pieniądze.
โซฟาอันนี้เป็นในครัวจ้า อันนี้เอามาเองมาได้นี่จ้าเนี่ย พวกไอ้ ซอสพวกอีหยังนี่ จ้าเขาเจ้าก็สิ มี
To jest wszystko puste, wszystko musi tu być.
เครื่องปิ้งขนมปังเขาเจ้าก็
I to daj mi tak jak
อ๋อเขาเจ้ามีเครื่องปิ้งขนมปังให้จ้าแล้วก็หม้อต้มน้ำร้อนแล้วก็เตาชงกาแฟ
Nie, nie zrobię, bo... Bo ja wyczyść.
ข้างนอกจ้ะ ตรงนี้แหละที่เราจะทำบาร์บีคิว นั่งกินข้าวกันจ้ะ หลังของเขาเจ้า เสียงนกฮ้อง What you do?
I clean home.
I clean home. <laughs> ทำความสะอาดเนี่ยคนละเว้ย มันคือขยันให้นอ
To chyba zaraz, ale... Bo
อันนี้ก็เป็น ห้องนอนจ้ะอันนี้ค่ะเป็นห้องนอน
ja tak myślałem,
Hej, zawsze mówię.
Tak?
Zawsze mówię nie masz.
Jak nie masz?
Hej.
Ale dopiero poszło.
Tak.
ได้ชลาซิมเมอร์วะ
Ja tam są lepsze.
นี่ห้องนอน ห้องนี้หนูนอนจ้ะ
Woda
ห้องนี้หนูนอนกับแฟนจ้ะ
ohne nach dem Pflege im Pflege.
ห้องนี้หนูนอน
To jest
อ๋อ อันนี้ห้อง ห้องนี้อ๋ออันนี้คือห้องนอนอีกห้องหนึ่ง
Baby!
เออเป็นห้องนอนเด็กน้อยจ้ะ
Nutsch, Lapp, Benny!
พ่อปู่พ่อปู่ว่าให้ให้ให้ลูกไผ่นอนนี่ให้ลูกชายเพิ่นนอนนี่พะนะจ้าเพิ่นหยอก เออมีห้องนอนเด็กน้อยนำจ้ะ แล้วก็ โอ้อันนี้ให้โอมานอนจ้ะห้องนี้ห้องนี้ให้โอมานอน
Czekaj, kurwa, cygarety będę sobą, ale...
ให้ย่าเฒ่านอนจ้ะ ตู้
Ja.
เพิ่นเมื่อยหรือว่าเพิ่นเพิ่นมาหอดเพิ่นเฝ้ามาหลันนั่นเศร้าเมื่อยเพิ่นเมื่อยนั่งรถโดดเลยจ้ะ <laughs> อันนี้ห้องน้ำใหญ่จ้ะโอมาเพิ่น ห้องน้ำใหญ่
Kamin. Co? Tu masz kamin.
นี่แหละจ้ะ
To jest chuj. Patrzyłem tylko pokazywali, ale teraz zamyka.
นี่ข้างนอกจ้ะ บรรยากาศด้วย บรรยากาศอีหลีอีหลอเด้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ไพ่เบิ่ง อุ้ยเป็ด มีเป็ดนำเนี่ยเป็ดก็มาขี่ใส่เดิน หนูเห็นมียางยางเป็ดมาหนีสองตัว อืมจ้ะก็จะเป็นประมาณนี้
To babka
ประมาณนี้จ้ะบ้าน นี่จ้ะหลังของเขาเจ้าติดกัน พาเขาไปในป่าปะเนี่ยเฮา เขาไปเก็บเห็ดเด้ อันนั้น เดี๋ยวหนูสิพา งานวันเกิดหนูจ้ะงานวันเกิดหนูวันที่ยี่สิบหกไปที่นี่พอพอปู่หนูแล้วก็ย่าเฒ่า เพิ่นพากันไอ้ เพิ่นพากันจองอันจองพวกนี้จ้ะสามสามมื้อสองคืนมาเที่ยวนี่ ข้างนอกบ่แม่นมีแต่ซ้ำนี่เด้อจ้ะบ่แม่นมีแต่เฮียนให้นอนให้เซาอันให้อันนั่งให้กินจังซี่เด้อจ้ะ ข้างนอกค่ะจ้ะมันสิมีไอ้อัน มีสระมีสระว่ายน้ำมีสนามกอล์ฟมีสนามอันขี่ม้ามีมีสระน้ำที่แบบว่าอัน ปั่นนั่นไหมจักรยานปั่นที่มีร้านอาหาร มีหลายแนวอยู่จ้ะบักมีแผนที่บักใหญ่เลยแหละต้องปั่นจักรยานจะต้องไปเอาจักรยานอยู่ข้างนอกออกมาปั่นเพราะว่ามันกว้าง มันยังบ่อันนั้นเพราะว่านี่เขาเจ้าเฮ็ดหม่องอยู่หม่องนอนคล้ายๆว่าอันอยู่ในอยู่กับธรรมชาตินะจ้ะแต่ว่าหม่องอีกไปเที่ยวไปหยังก็สิอยู่อีกหม่องนึง ฝรั่งเขาเจ้ามักธรรมชาติจังซี่เนาะจ้ะ แล้วเบิ่งนะ ป่าบ้านเขาเจ้าบ่เป็นตาย้านคือจังบ้านเฮาเนาะ มันแปลนมันละแปลนไหมแล้วเบิ่งนะ อืม นี่แหละจ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละ กลับขึ้น เห็ดประทันได้ออกบ่ หาเบิ่งเห็ด เห็ดมันต้องอยู่นำต้นสนเนาะนี่มีอยู่ต้นสนมันเฒ่าแล้ว ต้นสนเฒ่าแล้วพี่น้อง ต้นนี้แหละต้นสนที่เห็ดออกจ้ะ นั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวหนูสิพาออกไปเที่ยวข้างนอกหนูก็สิถ่ายให้เบิ่งนะจ้ะเด้อ คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า